สวัสดีครับอาจารย์บอยธีระพงษ์
สวัสดีครับ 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 สวัสดีทุกคนครับ
หนึ่งเพลงในช่วงนี้เลยที่กำลังมีกระแสเป็นอย่างมาก
อืม
แล้วคำคอมเมนต์เนี่ย ชื่นชมในภาคส่วนของดนตรีมากๆเลยนั่นก็คือเพลงคำสัญญาที่ชานุมาน
อืม อ๋อ
ครับผมพอดีก็เลยเห็นว่าอาจารย์บอยธีระพงษ์ศักดิ์แก้วเนี่ยเป็นคนที่รังสรรค์เพลงนี้ขึ้นมา ครับพอดีก็เลยจะ
อืมอืม
ขอมาฟังเรื่องราวหน่อยว่า
อืม
อาจารย์บอยเนี่ยมีไอเดียหรือว่ามีการบ้านยังไงกับเพลงเพลงนี้บ้างครับถึงสร้างดนตรีออกมาได้ไพเราะแบบนี้กับเพลงคำสัญญาที่ชานุมาน
อ๋อ <laughs> จริงๆคำว่าไพเราะเนี่ยเราก็จะให้คนฟังเป็นคนตัดสินเนาะเราก็จริงๆในระบบการทำงานเราก็จะ ฟังจาก demo ก่อน เบื้องต้นนี้ต้องขอขอบคุณครูสลาก่อน
ครับ
ที่มอบโอกาสนี้ให้หมายว่าเพลงหลายๆเพลงเนี่ยเราก็จะมีทีมงานในการทำงานกัน บางทีเพลงนึงก็อาจจะให้อาจารย์เต้ย
ครับ
เพลงนึงก็อาจจะให้อาจารย์จินนี่ เพลงนึงก็อาจารย์บอย หรือก็เหลืออีกหลายๆคนที่ร่วมรังสรรค์งานด้วยกัน ซึ่งเราถือว่าทำงานเป็นทีม
ครับ
เพราะว่าแต่ละเพลงเนี่ยก็อาจจะอยู่ในช่วงเวลาที่เขาเรียกว่าเหมาะสมกับช่วงเวลาของนักร้องที่สามารถจะมาร้องได้ด้วย
ครับ
ว่าก็ต้องทำให้ทันเวลาของแต่ละนักร้องแต่ละคนด้วย เพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็ต้องขอบคุณครูที่ แกมอบหมายเพลงคำสัญญาที่ชานุมานให้ ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยผมได้รับโจทย์นี้มาก็คือเป็นช่วงเช้าที่ครูสลาจะออกไปถ่ายรายการละ
ครับ
แล้วก็ฝากเพลงไว้ บอกว่าเออวันนี้จะมีเด็กเข้ามาร้องไกด์คนหนึ่ง ชื่อน้องแอมบอกว่าเอ๊ะน้องแอมคุ้นๆก็เลยบอกว่าน้องแอมชิงทุนไงดวลเพลงไง
อืม
อ๋อน้องแอมชิงเพลงจากช่องวัน31นะครับเนาะก็อยู่ในเครือแกรมมี่เนาะ ซึ่งน้องแอมนี่ก็ต้องอันดับแรกก็ เสียใจกับการตกรอบ
อืม
อันดับสองดีใจกับยอดวิวที่ทะลุทะลวงมาก อันนี้ดีกว่านะ ก็เลยก่อนหน้านี้ก็เลยคิดว่า ทำยังไงที่จะเขาเรียกว่าเราเห็นน้องแอมเนี่ย ผ่านๆ
ครับ
จากการดูในย้อนหลังบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งทำไมถึงผ่านๆเพราะว่าจริงๆแล้วเวลาผมเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาไปนั่งดูทีวีมากนัก
ครับ
นะครับ ก็จะมีส่วนใหญ่จะอยู่ในห้องทำงาน คิดงานรังสรรค์งาน เป็นส่วนใหญ่นะครับก็เลยไปดูโปรไฟล์น้องใน YouTube ในอะไรพวกนี้นะฮะโอ้เสียงประมาณนี้เสียงประมาณนี้อะไรอย่างนี้นะครับ แล้ว เพลงเนี่ยเป็นเพลงที่มันเป็นเพลงบอกตัวตน นะครับ ก็เลย <coughs> คิดว่าด้วยอายุ
ครับ
ของน้องแอมเนี่ย ก็ยังเป็น น้องน้องน้องคนเล็กคนสุดท้องของบ้านนี้แล้วกันเนาะแล้วก็อายุยังไม่ถึง 20 เลย ก็อยากจะให้เพลงของน้องแอมเนี่ยมันอยู่ใน ตลาดคนฟังที่อยู่ในกลุ่มวัยรุ่นได้ด้วย
ครับ
แล้วก็คนทำงานได้ด้วยนะครับ ก็เลยไม่อยากให้ดนตรีมันดู ย้อนหลังเกินไป
ครับ
ก็อยากจะให้มันดูmodern modern หน่อย นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมเนี่ย ฟังเพลงเยอะ
ครับ
มีเวลาก็จะนั่งฟังเพลงหา reference เพลงสากลบ้างเพลงอะไรที่มันเป็นข้อมูลในการทำงาน <coughs> มันมีน้องชายคนหนึ่งนะครับ อันนี้รู้จักกันน้องทองเบศ
ครับ
ทองเบศทับถนนนะครับ
ครับ
ครับ เขาเล่นพิณ ได้ modern มาก นะครับหรือว่าไม่ว่าจะเป็นน้องโจอี้
ครับ
ภูพิสิทธิ์ก็ดีนะครับเป็น modern มากก็เลยเอ้ยอันนี้มันมีความ modern พอสมควร ซึ่งเราก็อยากให้น้องแอ้มเนี่ยเป็นฝ่ายหญิง
ครับ
ฝ่ายหญิงว่างั้นซะก็อยากให้มี sound แบบนี้ เข้ามาอยู่ในน้องบ้างแต่ว่าเราก็คิด โน้ตที่มันเป็น หวานๆหน่อย ให้เหมาะกับความเป็นผู้หญิงของเขาหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือ พื้นที่ของเขาเองเนี่ยอยู่อำเภอชานุมานนะครับครูสลาก็ปรึกษาว่าเอ๊ะถ้าเรามีความเป็นอีสานด้วย ที่มันชัดเจนขึ้นกว่านี้จะทำไงอ๋อเราก็จะมี อยากได้ความเป็นภูไทย อยากได้ความเป็นภูไทยนะครับ ก็เลย โอเคงั้นผมก็จะผสมผสาน ความ modern แล้วก็มีกลิ่นที่มัน เครื่องดนตรีพื้นบ้าน
ครับ
ที่ ค่อนข้างจะหยิบมาเล่นน้อย ไม่ค่อยบ่อยนักอย่างนี้ดีกว่าไม่ค่อยบ่อยนักในแต่ละเพลงส่วนมากก็จะได้ยินพิณแคนถ้าส่วนใหญ่อะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
เราก็อยากได้เป็นปี่อีสาน ซึ่ง มัน ตามเนื้อเพลงแล้วเนี่ยเขาจะบอกว่าสาวคนหนึ่งรอผู้ชาย
ครับ
รอผู้บ่าวว่ากันนะรอผู้บ่าวอยู่ เมื่อไหร่จะกลับมาเนาะมันก็มีความเหงามีความเหงา ครับ ผมก็เลยว่าปี่ภูไทยมันจะแทนความเหงาได้
ครับ
โดยที่เป่าเอื้อนๆหวานๆอะไรพวกนี้
ครับ
บวกกับเสียงกีตาร์ที่ slow ชัดๆ มีเอฟเฟกต์ฟุ้งๆเยอะๆเหมือนเรานั่งอยู่ ริมแม่น้ำโขง
อืม
คิดอย่างนั้นก่อนนะครับ อันนี้จินตนาการก่อนนะครับ ทีนี้แปลงจินตนาการให้เป็นตัวโน้ตยังไง
ครับ
เราก็ต้องมาใช้อุปกรณ์ในการ ช่วยเสียง
ครับ
นั่นคือพวกเอฟเฟกต์ต่างๆ อะไรในการบันทึกนะครับ เบื้องต้นคือผมก็จะทำไกด์เป็น MIDI ก่อน ทำแทบทุกชิ้นนะฮะทำทุกชิ้นก็คือไม่ว่าจะเป็นเบสนะครับ
ครับ
หรือจะเป็นเปียโน แม้แต่กีตาร์ที่ได้ยินในเพลง พวกนี้ผมจะคิดให้ก่อน
ครับ
แล้วผมก็จะให้นักดนตรี
ครับ
ครับเขาเล่นตามที่อย่างที่ผมอยากได้
ครับ
ที่ผมอยากได้ ทุกอุปกรณ์แม้แต่ปี่ภูไทย ผมก็จะออกแบบในการเป่าอย่างนี้นี้แล้วก็จะให้คนเป่า
ครับ
ส่งมาให้ผมฟัง บางทีอาจจะมี สองสามเส้นสามสี่เส้น เพื่อที่จะให้ผมเลือกว่าอันไหนดีที่สุดอะไรอย่างนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็วันนี้เราได้เห็นน้องแอ้มเนี่ย ผมคือว่าผมได้เห็นกระจกบานหนึ่ง
ครับ
กระจกบานหนึ่งก็คือวันหนึ่งเนี่ยตอนที่ผมมาทำงานกับครูสลาเนี่ยผมก็เจอต่ายอรไทย
ครับ
นะครับ วันนั้นต่ายอรไทยก็ชีวิตคล้ายๆกัน
ครับ
ชีวิตคล้ายๆกันก็คือเหมือนพี่ต่ายเขาก็อยู่กับยาย
ครับ
แล้วก็ออกมาสู้ชีวิต เดินตามความฝันที่ตัวเองอยากได้
ครับ
เหมือนมันย้อนกลับไปเห็นน้องแอ้ม มันก็เกิดความว่า มันมีแรงผลักดันว่า เหมือนเขาจะ เวียดกันมารอบมันเรียกว่ามาเราก็เลยคิดว่าอย่างน้อยตอนนี้ ก็เป็นเพลงเปิดตัว
ครับ
ที่ถือว่า ขอบคุณคนฟังก่อนนะครับ ที่อบอุ้มและให้การต้อนรับน้องแอ้ม
ครับ
อย่างอบอุ่นมากเลยโอ้มากเลยซึ่งตกใจมากนะครับเนี่ยตกใจมากเห็นยอดวิวแล้วตกใจมากก็คือไม่น่าเชื่อว่า เราจริงๆเราก็ไม่ได้หวังว่ามันจะต้องดังทะลุหรือ แบบว่าเปรี้ยงป้างอะไรขนาดนั้น
ครับ
แต่พอคนฟังตอบรับอย่างนั้นแล้วเราก็ถือว่า เราได้นักร้องลูกทุ่งอีสาน เกิด มาอีกคนหนึ่งให้คนฟังได้พิจารณา
ครับ
ได้เป็น FC ได้ดูแลต่อไปนะครับ
โอ้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะมีติดค้างเรื่องหนึ่งกับทางอาจารย์บอยเลยก็คือ
ครับ
ได้ข่าวว่าได้โจทย์ตอนเช้าร้องตอนบ่าย อ้าว <laughs> แล้วดนตรีตัวนี้ใช้เวลาทำนานไหมครับเนี่ย
จริง จริงๆแล้วอย่างนี้นะครับ การทำเนี่ยไม่นาน ครับการทำไม่นานเพียงแต่ว่าสิ่งที่เรา เขาเรียกว่าอะไรเรามีกำไร
ครับ
ของตัวเราเองหน่อยก็คือเราทุกวันเนี่ยผมจะฟังเพลงทุกวัน
ครับ
มันก็เลย มีของสะสมอยู่พอสมควรอยู่พอเราได้โจทย์ปุ๊บเราวางแผนก่อน
ครับ
พอเราวางแผนปุ๊บเราได้เมโลดี้
ครับ
เอาร้องไกด์ตั้ง เราก็จับทุกอย่างมาประกบกัน
อืม
แล้วเราก็ออกมาแล้วก็ demo ให้ครูสลาฟังก่อนก็จะมีแก้ตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างตรงนี้บ้างครูสลาบอกเอ้ยตรงนี้อยากได้อย่างนั้นตรงนั้นอยากได้อย่างนี้
ครับ
เราก็มาปรับเปลี่ยน
ครับ
นะครับก็ถือว่าแต่จริงๆแล้วเราทำเนี่ยก็ถึงหยดสุดท้ายเหมือนกันคำว่าหยดสุดท้ายหมายถึงว่าจนนักร้องร้องเสร็จเราก็ยังเอาเสียงร้องของนักร้องมาตั้งเราก็เลยยังปรับแก้เพื่อให้เข้า มากที่สุดตัวไหนที่ไม่เหมาะสมเราตัดออก
อืม
ตัวไหนที่มันขาดเราเติมเข้าไป
อืม
ก็จะได้สิ่งที่ ทุกคนในห้องทำงานนี้พอใจก่อนนะครับแต่ส่วน คนฟัง จะ เขาเรียกว่าอะไรจะ ให้ความไพเราะของเพลงนี้รวมมวลรวมทั้งหมดของเพลงนี้อย่างไรเนี่ยก็ให้คนฟังเป็นคนตัดสินครับ
โอ้โห ผมว่าในเรื่องราวไม่น่าจบเท่านี้น่ามี EP 2แน่นอน เรื่องราวชีวิตอาจารย์บอยเนี่ยมันมาก
ครับ
วันในวันหน้าถ้าป้านีข่าวป้านีมีโอกาสอีกจะขออนุญาตสัมภาษณ์อาจารย์บอยแบบเจาะลึกถึงชีวิตอาจารย์บอยเลยนะครับทีนี้
ครับ ยินดีครับยินดีครับยินดีครับก็อย่างนี้นะครับก็อย่าลืมไปนะครับ อบอุ้มศิลปินน้องแอ้มชลธิชานะครับจากดวลเพลงชิงทุนแล้วก็ซึ่งเป็นซิงเกิลแรกในบ้านซองเดอร์นะครับ ก็ถือว่าวันนี้ได้เปิดตัวอย่างงดงามนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนอบอุ้มน้องแอ้มต่อไปแล้วทีมงานเราก็จะสรรสร้างงานดีๆไปหาคนฟัง ต่อไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าชีวิตจะหาไม่นู่นแหละครับ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์บอยมากครับ
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ